ทุกอย่างเลยนะดี
แปลว่าพี่หมอยอมให้ด้ามาทำงานที่นี่เลยใช่ไหมครับ
<laughs>
มันแค่ทาบทามเท่านั้นไม่ใช่หรือคะคุณสุมิตร
คณะกรรมการเนี่ยต้องพอใจคุณสมบัติของด้าแน่เลยล่ะครับ
แต่ด้าก็ยังไม่ตกลงใจแน่นอนนะคะถ้ายังคณะกรรมการอื่นอีกล่ะคะ
ทั้งเราเนี่ยยินดีรับแน่นอนเลยนะครับแค่รู้ว่าด้าเนี่ยเป็นลูกสาวใครอีกทั้งได้เห็นประวัติการศึกษาของด้าเนี่ยเราก็อ้าแขนรับทันทีเลยล่ะครับ และผมก็ยังแน่ใจนะครับ ว่าด้าจะมาทำงานที่เนี่ยได้อย่างมีความสุข และก็ยังจะก้าวหน้าต่อไปอีกด้วยนะครับ
แต่ผมก็อดเป็นห่วงเขาไม่ได้อยู่อย่างหนึ่งนะฮะ
อะไรเลยครับ
คือเรื่องสภาพความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยผมไม่อยากเห็นลูกด้าเนี่ยต้องมาอยู่หอพักเล็กๆแล้วก็ปะปนกับคนอื่นเขา
อาจารย์ที่นี่บางคนก็ไม่ได้อยู่หอพักแล้วนะครับ
อืม
บางคนก็ไปเช่าบ้านกันอยู่ข้างนอก แถวนี้มีหมู่บ้านดีๆใหม่ๆอยู่เยอะไม่ไกลหรอกครับ
อ๋อเหรออ๋อเหรอครับก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ถึงยังไงดิฉันก็ยังเป็นห่วงอยู่นะคะ
เอางี้ดีกว่า ต้องถามเจ้าตัวเขาว่าไงลูกด้า
ด้าพอใจกับหลาย ๆ อย่างที่นี่ค่ะ ติดอยู่ก็เพียงเรื่องที่พัก ขอดูเรื่องที่พักก่อนนะคะ
ได้เลยด้าอาก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรหรอก แปลว่าอามีหวังเกิน 80% แล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ คุณพ่อคะ
เออ
ด้าขอไปดูทางนู้นนิดนึงนะคะ
เออไปไปไปลูกไป
ระวังตัวด้วยนะลูก
ตามสบาย
ค่ะ
เฮ้ยอย่า ไอ้กั้ง ไอ้กั้งเว้ย
มาแล้วนะ เฮ้ย เรียกกั้งทำไมจะพากั้งไปเที่ยวเหรอไปเดี๋ยวนี้เลยไหมนะ
เหนื่อยไหมวะเนี่ยฮะ ชีวิตเองวันๆเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้เลยนะ
ก็เปล่า ก็จะติดรถไปด้วย เผื่อนะโชคอะเรียกใช้กั้งไง
เดี๋ยวก็ถูกถีบอะ จะหนีงานด้วยเองอะ
แหงอยู่แล้วอะเบื่อจะตาย
เบื่อมากไหม ฮะ จะได้ส่งไปช่วยคนงานเขาทำงานอยู่ในไร่เลยน่ะ
เปล่าครับนายแม่เปล่าเบื่อ พอดีกั้ง คิดถึงตาเอื้อฮะ
ไอ้ปลาไหลลื่นไปได้เรื่อยแหละ โชคจะเข้าไปหาในเอื้อเหรอ
ครับเดี๋ยวผมว่าจะแวะไปหานิตยาเขาก่อนแล้วก็จะไป
งั้นพี่ฝากของแห้งเข้าไปให้แกด้วยกันแล้วกันนะ กั้ง เข้าไปหยิบของแห้งในครัวที่ใส่ถุงไว้ข้างตู้เย็นนั่นน่ะไปเร็วๆ
ครับนายแม่
ดูมันเถอะเหลือเกินจริงๆนี่ หรือว่าเทอมหน้าเนี่ยพี่จะเอาเข้าเรียนประจำซะดีไหมจะได้ดัดนิสัยซะหน่อย
โอ้ย อย่าเลยพี่น้อง ไอ้กั้งมันเฉาตายแน่ ผมว่าปล่อยให้มันวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ อย่างน้อยผมก็ยังได้มันเป็นเพื่อน
เหงาเหรอโชค
เปล่า
กลับมาอยู่ที่นี่ไหมพี่จะได้จัดห้องเตรียมเอาไว้ให้
ไม่
โชค นอนพอหรือเปล่า หน้าตาดูลอยๆนะ
พี่นงครับ
มาแล้วครับนายแม่
ผมไม่
รีบไปเถอะนะโชค
พี่นงครับ ฝากให้ใครดูไอ้รถคันนี้ด้วยเครื่องมันรวนๆ เดี๋ยวผมจะเอารถแลนของพี่นงไป ไปกั้ง
อ่ะสวัสดีค่ะคุณโชค
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคุณนิตยา
อ๋อเมื่อกี้คุณแพทเธอโทรมาค่ะว่าจะขายบ้านหลังนี้
ผมก็เคยได้ยินก็ไปเปลยอยู่เหมือนกันนะ สงสัยคราวนี้คงจะขายได้แน่
แหมแต่เสียดายนะคะคุณโชคก็ลงแรงไปกับบ้านหลังนี้เยอะเหมือนกัน
ช่างมันเถอะ นี่เดี๋ยวผมไม่ขึ้นไปนะ
ค่ะ
คุณนิตยาจัดการเรื่องลงโฆษณาได้เลยแล้วก็หลังเที่ยงผมจะแวะกลับมา
ค่ะ
ไปกัน เป็นไงพี่เอื้อ
ก็สบายดีนะโชค โอ้โหแล้วนั่นหอบอะไรมาเยอะแยะ
ของกินไงพี่นงรามเขาฝากมาให้
โอ้โหเอามาทำไมของเก่ายังกินไม่หมดเลย
อ้าวก็จะเอื้อไม่ยอมกินสักทีแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดล่ะ
จริงนะจริง
เออแล้ววันนี้ตาเอื้อจะไปวางแหหรือเปล่าให้กั้งไปด้วยนะ
เฮ้ยไม่ไปหรอกก็ของกินยังกินไม่หมดเลยยังเหลือเยอะแยะนี่ก็มาอีกแล้วเนี่ย
โห
อะไรเงี้ยวะ
ไปเก็บหอยดีกว่า
ไอ้นี่ อันนี้วันนี้คลื่นแรงไหมพี่เออ
ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะโชค
เฮ้ย
โอ้คุณนงรามไม่น่าจะลำบากซื้อมาเลย <laughs> เปลืองเปล่าๆครับ
ลองใช้ดูดิ
<laughs> โอ้โห สงสัยจะอ้วนคราวนี้ละผม
นะโชคช่วยด้วยนะโชค
อะไร
เฮ้ย
กัดกับใครเขาอีกอะ
นะโชค
อะไร
มีคนตายนะโชคมีคนตายอยู่ที่ชายหาดด้านนู้นน่ะ
อ้าว
เฮ้ย สิ
อย่างเงี้ยนะเขาไม่เรียกว่าตายเขาเรียกว่าตายโหงหนึ่งหากเรา
เฮ้ยเล่นลิ้นเล่นลิ้นไม่ใช่เดี๋ยว
เอาเฮ้ยไม่ต้องมัวพูดเอาไปเร็ว
ผู้ชาย
ฮะเฮ้ยตรงไหนวะไป
ตรงนู้นน่ะลุงซี่
ไป เอาเองนำไปเร็ว